สวัสดีครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมกูจบนนทบุรีนะครับ กูจบนนทบุรี และทีนี้ ตลาดทุนของเราก็คือตลาดอ้อย เราไปสืบค้นดูว่า นี่ก็คือวงกลมภายในประเทศไทยนะลูกนะ เป็นนายทุนประเทศอะไร ถ้าเป็นนายทุนประเทศไทย พูดเฉพาะอ้อยนะ ที่มาทำน้ำตาลเราเนี่ย คันหัวนิดนึง เพราะจักขู่เลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มึงซื้อของคนไทย มึงมาซื้อถือโคตรแม่มึงเนี่ยมึงไล่มึงเนี่ยซุ่มกูมันลายบันได เพราะสักต่อรองให้นะลูกนะ บางที ราคามันสูงแต่ราคามันจะออกมาแบบนี้ ราคาสูงนะ แล้วทีนี้ เอ่อมันจะมีตัวใดตัวหนึ่ง ในเรื่องของ พ่อหลวงเรา เหลือกินเหลือใช้เรา เราค่อยส่งออกจำไว้สินค้าของเราที่เราผลิตขึ้นได้ในประเทศไทย แล้วก็วงเล็บเน้นๆหนักๆ ครัวไทยไปสู่ครัวโลก จำไว้นะลูกนะ